ตัดหัว
ตัดหัวค่ะการกระเทาะ ตัดท้าย
ตัดหาง
ตัดหัวตัดท้าย ใช้ครีมหนีบ
แล้วเนี่ยดูที่ปีกมันสองปีกกันเราก็ตีวางอย่างนี้แล้วตีแต่ว่าเราต้องตัดก่อน
เออเอา ตัดตามไปเถอะตัดข้างตัดหัวตัดท้ายตัดข้าง เหลือถึงแกนใช้ค้องตอก ป้าบป้าบ
แข็ง
ป้าบเออมันแข็งนั่นแหละ เออออกมามันจะได้อย่างนี้ เห็นไหม อืมได้อย่างนี้ แล้วเราก็แกะออกมากินเลย เนี่ยนะ
อ้าวมาแกะกินไม่ส่งมือ
แกะอีกรอบนึง อร่อยมากเป็นแอลมอนด์เอ้ยแกะออกนี่ให้ทีสินี่
ก็ระวังตีนเหยียบกันตีนอ่ะ
อ่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ เอาเข้าปากได้เลยอร่อยมากตามนั้นจ้า สำหรับใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดหูกวางทางร้านอ้อจำหน่ายเมล็ดหูกวางจำนวนมากเพื่อนำไปเพาะปลูกหรือเพื่อนำไปกระเทาะเปลือกส่งออกต่างประเทศหรือจะให้นกรับประทานก็คือคนกินก็ได้นกกินก็ได้ประโยชน์เยอะนะคะลูกค้าทักอ้อกันเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ